เตาอบแก๊สควบคุมด้วยไฟฟ้านะครับหนึ่งชั้นหนึ่งถาด เอ่อเสียบปลั๊กนะครับ ไฟจะโชว์นะครับ ให้รู้ว่าไฟมานะครับ สวิตช์วงกลมนี่คือปิดอยู่นะครับลูกบิดปิดนะครับ เราต่อสายแก๊สตรงนี้นะครับให้เรา ครั้งแรกให้เราเอาไขควงขันน็อตออกนะครับแล้วก็กดแผ่นนี้ออก แล้วเอาสายแก๊สนะครับร้อยจากด้านหลังเข้ามานะครับแล้วก็เสียบเข้า หางปลาตรงนี้แล้วใช้เข็มขัดรัดนะครับ เสร็จแล้วเปิด power ก่อนนะครับ ให้รู้ว่าเข้ามาในนี้เสร็จแล้วหลอดไฟนะครับ หลอดไฟส่องสว่างไม่ควรเปิดทิ้งไว้นะครับเปิดแค่ดูขนมนะครับ แล้วปิดนะครับ จะยืดอายุของหลอดไฟนะครับ เสร็จแล้วมาเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับตอนนี้จะเห็นว่ามีหนึ่งขีดวงกลมแล้วก็สองขีดวงกลมคือปิดอยู่นะครับเปิดไม่ติดนะครับ กดขึ้นหนึ่งขีดนะครับ เปิดไฟบน แก๊สติดนะครับไฟบน ไฟล่าง แก๊สติดนะครับก็คือถ้าไฟโชว์ ก็คือแก๊สทำงานอยู่ถ้าอุณหภูมิถึงที่เราตั้ง ไฟจะดับแก๊สจะตัดนะครับ ปิดก่อนนะครับ ทีนี้กดลงไปที่สองขีดนะครับ ก็คือจะโยงมาที่ตั้งเวลานะครับ timer ถ้ากระพริบอย่างนี้คือยังไม่ได้ตั้งเวลานะครับให้เรากดขึ้นลง เลือกนาทีนะครับ ปล่อยมือนะครับ จุดกระพริบขึ้นนี่คือเริ่มนับถอยหลังนะครับ ไฟบนไฟล่างยังเปิดปกตินะครับ ติดติดนี่ดังทุกครั้งที่จุดแก๊สนะครับ เปลวแก๊สจะเรียงเต็มรางนะครับ นะฮะอันนี้แก๊สยังติดอยู่นะครับถ้าเกิดกรณีแก๊สหมดนะครับ จะได้ยินเสียงเขาพยายาม จะจุดนะครับพยายามสตาร์ทนะครับแต่ว่าไม่ติดนะครับแก๊สไม่ติด ก็จะมีเสียงเตือนอย่างนี้นะครับ ก็คือแก๊สไม่ติด เราก็ต้องไปดูว่าแก๊สหมดหรือว่าระบบมีปัญหานะครับผม ก่อนอื่นก็หมุน ให้เสียงหายก่อนนะครับ ปิดสวิตช์วงกลมทุกครั้งนะครับ หมดเวลานะครับ จะมีเสียงเตือนนะครับ แต่ว่าไม่ได้ตัดระบบแก๊สนะครับ กดเพื่อให้เสียงหายนะครับ